ครับ สวัสดีเพื่อนๆครับทุกคน วันนี้อยู่ในรถแบคโฮครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่นะครับ ที่สันป่าตอง ที่นี่ประเทศไทย ไปทุกที่เนาะ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ไม่ได้อยู่โคกหนองนาครับวันนี้ <laughs> ไม่ได้อยู่โคกหนองนา <laughs> แต่วันนี้อยู่ทำงานอยู่ในรถ อยู่ในรถแบคโฮครับวันนี้ ก็ใกล้เตี้ยงละ ใกล้เตี้ยงใกล้ตอนละฮะ ใกล้จะกินข้าวละ ก็เฮาทำอยู่คนเดียวเนาะ เงียบๆ ก็มาอู้ดีกว่านะ เอามาอู้กันดีกว่าเนาะ ครับ ก็การบาง มีคนถามผมว่า เอ๊ะ อ้ายไปขับแบคโฮจากไหน ไปบ่เกยหันขับแบคโฮสักกำเตื้อ รถไถก็บ่หันเกยขับ แต่ขับได้ จริงๆแล้วนะครับ ผมจะบอกให้เฮาทุกคนนะครับ เพื่อนๆทุกคนหรือว่าน้องๆ ที่กำลังฝึกหัดขับแบคโฮอยู่นะครับ ก็สวัสดีตังรุจิChannel นะครับ แล้วก็สวัสดีตังเฟซบุ๊กต้านภัยหนาวทุกท่านครับ เพราะเหตุใดถึงการขับได้ ผมนี่จะบ่หื้อใผมาจับมือสอนเลยนะครับ ถึงอายุจะ 60 แล้วเนาะ ถือว่าอายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลข ฝึกแค่อายุ 59 จนถึง 60 เนี่ย ภายในปีเดียว บ่ถึงปีอะครับ มันก็แค่ 1 เดือนบ่ถึงนะครับ ทำงานได้เลยอะครับ แต่อย่างว่านะเนาะ เราต้องมีรถเป็นของตัวเองก่อนนะฮะ ถ้าเราไปขับรถของเปิ้นนะ มันก็ได้แค่พอรู้นะ พอรู้ มันของพวกนี้มันต้องศึกษาหลายๆด้านนะครับ ศึกษาแล้วก็หมั่นศึกษาตัวเองนะครับ หมั่นดูคลิปต่างๆที่ ครูต่างๆ เปิ้นได้สอนไว้เนาะ ตี้เปิ้นเก่งๆ แล้วก็เปิ้นได้สอนไว้ เฮาก็ต้องดูแล้วก็ติดต๋ามนะฮะ ว่าวิธีก๋านต่างๆ เฮาอย่าไปงมเข็มคนเดียวนะครับ ถ้างมเข็มในมหาสมุทรคนเดียวนะ มันก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะฮะ เพราะเดี๋ยวนี้นี่มันต้องมีก๋านเฮียนนะฮะ ถึงบ่มีอาจ๋ารย์ก็ พวกนี้ก็คืออาจ๋ารย์นะครับ ทำเป๋นวิทยาทานของเฮาอะ คือเป๋น เปิ้นทำไว้แล้วอะ เปิ้นเก่งอยู่แล้วอะครับ เปิ้นบ่ใจ้เปิ้นสอนนะฮะ อย่างผมอู้เถิงวันนะ เฮาก็บ่ได้สอนกั๋น บ่ใจ้ว่า เฮ้ย มึงขับรถมาบ่กี่เดือนเองฮะ มึงมาสอน บ่ใจ้นะครับ เฮาอู้หื้อฟังบ่ได้ว่า เอ๊ะ เออ เฮาได้ฟังมาแบบนี้นะ แต่บางคนน่ะ คงอาจจะบ่ได้ดูจริงๆ เปิ้นก็ยังมาย้อนถามเฮาเลย บางคนมาฮ้องผมอาจ๋ารย์ โอ้ บ่ใจ้ ผมบ่ใจ้อาจ๋ารย์ ผมก่ำลังทำ ขนาดเอารถขึ้น ขนาดเอารถไอ้แบคโฮขึ้นรถยนต์ยังเกือบยะก็มีนะ <laughs> อันนี้ก็คือประสบการณ์ต่างๆ ครับ ถ้ามันสอนเฮานะ ใหม่ๆ เนี่ย ผมจกนะครับ สายจกเนาะ จกไปซ่อมอ่างเดิมเปิ้นนะฮะ ดึงเนี่ย ดึงตอไม้นะฮะ ดึงไปดึงใส่รากไม้นะฮะ รถผมเกือบพลิกลงนั่นเลยนะฮะ เพราะว่ายังบ่ มันบ่มีวิชานะฮะ เพราะแต่เฮาก็ดูไปเรื่อยๆ แต่เฮาก็หมั่นเพียรฝึกไปเรื่อยๆ พวกนี้มันก็เป๋นตี้ทำอย่างใดตี้ทำได้ เปิ้นสอนมาอย่างใดเฮาก็พยายาม แต่ก็อยู่ตี้ก๋านฝึกครับ ลงมือทำคือคำตอบครับ เฮาต้องลงมือทำอย่างเดียวครับ ดูอย่างเดียวมันก็บางครั้งก็ดูแล้วมันบ่ได้ทำอะครับ แต่ถ้าเฮาลงมือทำแล้ว อันนี้มันคือคำตอบตี้ชัดเจนครับว่าเฮาทำได้หรือบ่ได้นะฮะ บ่ต้อง ทุกคนน่ะ บ่ต้องคุยอะครับ บ่ต้องมาคุยหรอก อุ้ย ต้องทำแบบนั้นแบบนั้น คุณต้องลงมือทำหื้อเปิ้นได้หันครับ ตัวนี้คือคำตอบชัดเจน ตี้เปิ้นจะจ้างคุณต่อไป จ้างได้บ่ได้ คือคำตอบคืออยู่ตรงนี้ครับ บางคน โอ้โห ขับรถบ่กี่วันนะ ใผจะมาจ้าง ก็เปิ้นบ่ได้จ้างว่า เปิ้นบ่ได้มองว่าคนขับรถกี่วันนะครับ บางคนนี่เปิ้นบ่ได้ดูหรอกว่าคุณขับมากี่วัน คุณเอารถเก่าๆ ไปเนี่ย เปิ้นก็ยังบ่ฮู้เลยว่าคุณขับมากี่วัน เปิ้นดูตี้ผลงานครับ ดูตี้ผลงาน ว่าผลงานคุณน่ะออกมาแล้วประจักษ์แค่ไหน ตรงนั้น ได้ตาม ดูผลงานคุณอะ แล้วดูแล้วมัน น่าจ้างก่ออย่างกะ บางคนก็ยังบ่เข้าใจนะว่า โอ้โห มันแพงอะ อันปู๊นยังราคานั้นเลย ผมไปดูรถ โอ้โห มันก็คนละด้านนะครับ เฮาต้องดูก่อนว่า เปิ้นฮับราคานี้อะ ก็ถ้ารถใหม่ราคานี้ ถ้ามันเป๋นรถเก่า ผมบ่ใจ้ว่าบูลลี่รถเก่านะ รถเก่าเปิ้น บางคนเปิ้นเก่งนะ เปิ้นเก่ง แต่ว่ารถเก่าบางคันนี่ โอ้โห สุดยอด อันเนี้ย รถใหม่อย่างเฮายังสู้บ่ได้เลย แต่บางคันเปิ้นก็ ตี้ว่าเปิ้น อันนี้ราคาก่อนนะ เปิ้นสู้ราคากั๋นเนี่ย ผมว่า โอ้โห อันนี้มันบ่ใจ้ครับ เปิ้นทำแค่มีงานนะครับ ลูกน้องเปิ้นยัง บางครั้งยัง โอ้โห ละอ่อนอยู่เลยอะ แต่เปิ้นก็ขอหื้อแค่มีงานเนี่ย แล้วเฮาเอาตรงนี้มาเทียบ มันก็บ่ได้นะครับ จริงๆ แล้วเฮาก็ต้องมาดูว่าก๋านทำงานน่ะ ตกแต่ง มันแต่งแบบไหน ของผมนี่ตี้ได้เปรียบก็คือว่าเฮามีรถของตั๋วเองแล้ว แต่ผมมีสถานที่หื้อฝึกนะ สถานที่ฝึกเยอะนะครับ เฮาก็ฝึก มีเวลาฝึกเรื่อยๆ นะฮะ บ่มีของเปิ้นกับมีของตั๋วเองฝึก บางครั้งผมฝึกคือฝึก ฝึกก๋างวันแล้วก็ฝึกทั้งก๋างคืน ฝึกขึ้นรถเนี่ย บางคนที่ซื้อรถมาต้องไปจ้างคนเอาขึ้นเอาลงนะครับ <laughs> จะขับเองนะ แต่จ้างคนไปเอาขึ้นรถลงรถเองนะ ครั้งนึ่งก็ทั้งเอาขึ้นเอาลง เอาขึ้นเอาลง ต่อรอบนี้มันก็ โอ้ ล่อไปเป๋นเกือบพันแล้วอะ น้อยเปิ้นก็บ่มาไง เนี่ย เอาขึ้นนี่เอาไปลงหน้างานอีกเนี่ย ก็จ้างเปิ้นไปเลยก็ดีกว่า จบ ใช่ไหม เฮาจ้างเปิ้นไปเลยดีกว่า จ้างเปิ้นขับอะ แต่นี่เฮาอยากจะขับเอง ถ้าเฮาขับเองเนี่ย เฮาก็ต้องดูว่า เอ้ย เฮาต้องฝึกอะครับ มันต้องมีครั้งแรก ลงมือทำก่อน ครั้งแรกอะ ได้บ่ได้เดี๋ยวว่ากั๋นอีกทีนึ่งครับ เมื่อเฮามีแล้วเนี่ย แล้วเฮามัวแต่ไปจ้างอย่างเดียวเนี่ย มันบางครั้งค่าเสือหุ้ย หรือว่าค่าสึกหรอ ค่าหยังเยอะแยะไปหมด จิปาถะ หน้าตี้เฮาจะลดหื้อเปิ้นได้ มันก็ลดบ่ได้นะ ค่าเสียหุ้ยต่างๆ เอาไปกิ๋นหมด ละอ่อนเอาไปกิ๋นหมด อย่างเงี้ย อันนี้เฮาทำเองเนี่ย ถ้าเฮาบ่ลดหื้อเปิ้น แต่เฮาเผื่อเวลาหื้อเปิ้น เนี่ย เฮาเอาใจ๋ตรงนี้ งานตั๋วเนี้ย แต่งหื้อเปิ้น หรือเผื่อเวลาหื้อเปิ้น แต่เฮาจ้างละอ่อนนี่มันบ่ได้ครับ มันบ่เผื่อละเวลา 5 โมงเน่อ นะ ทั้งๆ ตี้ตั๋วเองอะไปเถิงหน้างานไปอย่าง 9 โมงอย่างเงี้ย แต่เถิงเวลา 5 โมง มันจะเป๋นเวลาของมันจะเลิก เที่ยงมันก็จะเลิก แต่เวลาออกเนี่ย เอ้ย บ่ายยังบ่ยอมออกเลยอย่างเงี้ย 8 โมง บ่ยอมออกงานเนี่ย เขาบางคนว่าผมว่า อะหยังถึงบ่จ้างคนงานล่ะ คนมีเยอะแยะ คนขับรถแมคโคร ตอนนี้มันก็ปาเข้าไป 700-800 ละ คนขับแมคโครต่อวัน แล้วก็ น้อยๆ ก็บ่ค่อยทำ น้อยๆ ไง รถบ่มีแอร์ก็บ่อยากจะขับ <laughs> มันหลายอย่างนะครับ บ่าเดี่ยว มันปัจจัยหลายด้าน แต่ของผม ของเฮานี่มันรถมีแอร์ แต่ก็มีคนอยากจะมาขับไง มีคนอยากมาติดต่อ อยากจะขับ แต่งานเฮาอะ ผมจะบ่รับงานจน โอ้โห ซี้ซั้วรับไปหมด กั๋วบ่ได้งานเนี่ยผมบ่ทำครับ งานถ้าถูกใจหรือว่าพวกกันเนี่ยโอเค รับนะครับ งานตกแต่ง งานขุดโคกหนองนา ถ้าเราไปออกแบบนะ ผมทำนะครับ เพราะเฮาออกแบบไปตวย มันอยู่ในความคิดของเฮาและก็กับเจ้าของนะฮะ ถ้าเฮาไปจ้างละอ่อนเนี่ย เฮาออกแบบแล้วไปจ้างละอ่อนทำเนี่ย ผมเกยแล้ว ทำบ่ได้ บ่ใจ้ว่าไปบูลลี่ละอ่อนนะ ก็ละอ่อนบ่เข้าใจ๋ คำว่าโคกหนองนายังบ่ฮู้จักเลยว่ามันคืออะหยัง ทำคลองไส้ไก่ มันคืออะหยัง คลองไส้ไก่ลุง เนี่ย โอ้ย ผมคือ ทั้งๆ ตี้อู้แล้วก็แค่ขุดเหมืองนั่นแหละ คนไทยเปิ้นว่าคลอง น้ำคลอง คลองไส้ไก่ เปิ้นจะเลี้ยงไก่กาลุง เออว่ะ ถามกั๋นอยู่นั่นแหละนะครับ ครับ อันนี้นะครับ เฮาก็ต้องมาดูว่าละอ่อนบ่าเดี่ยว แต่ก็อยากจะหื้อละอ่อนมันได้ฝึกนะ จริงๆ แล้วนะ แต่ฝึกแล้วนะ เฮาก็ต้องเข้าใจ๋ตวย บ่ใจ้ว่าคุณจะมาฝึกเอาม่วนอย่างเดียว มันบ่ใจ้นะครับ คุณต้อง เด็กๆ ถ้าจะมาขับรถอะ เขาต้องมีความรับผิดชอบละ เมื่อเขาจะทำไอ้งานอะหยังก็จ้างครับ ทุกอย่าง ความรับผิดชอบมันต้องมาสูงละ บ่ใจ้ว่ามาแค่กูขับรถแมคโครได้เนี่ย บ่ใจ้นะครับ ฝีมือเราก็ต้องพัฒนานะครับ ทุกอย่างนะ เราต้องทำให้มันเหมือนที่มือโปรเขาทำเนี่ย เฮาก็ผ่อกะ เปิดคลิปเปิ้นขึ้นมากะ คลิปมือโปรเยอะแยะไป เปิ้นทำอย่างใดล่ะ เออ ก็คุณศึกษาแหละ เนี่ย อันนี้บ่ศึกษาเลยอะ แล้วคุณจะทำอะ บ่ได้ก็อยู่อย่างเก่า เนี่ย แล้วเฮาไปทำงานหื้อเปิ้นเนี่ย กับก๋านทำงานน่ะ แล้วเฮาไปย้อนทำงานนะตี้มันจะจบออกมา มันบ่จบอะ เอาได้ย้อนเข้าไปทำแถมเนี้ย การทำงาน อย่างผมทำนะอย่างผมทำเนี่ยผมก็จะต้องให้เซตมา เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเซตแบบไหน เดี๋ยวผมแป๊บนึงอย่างเงี้ย ต้องปูนเนี่ยฮะผมเดินมานะฮะแต่บหันห้อยล้อรถผมเลย ห้อยล้อรถผมจะบ่มีเลย เนี่ย เห็นแล้วยังครับ คือมันจบมาเลยครับมาใหม่ก็คือการทำงานใหม่ของผมเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมาด้านหน้ามันก็โลกแบบนี้ อย่างเงี้ย เขาก็ต้องให้มันเซตมาด้านหลังเนี่ยเขาอย่าไปย้อนทำนะฮะ ถ้าบางคนนี่มัน เดี๋ยวเขาก็ตึงมาทำอยู่ดีอ้าว เขาจะทำอยู่ดีนะ แล้วเขาเสียเวลาไปแค่ไหนละ กะนิดเดียวเขาทำมาให้มันเรียบร้อยไปเลยจบไปเลย แล้วทำกรรมเขาก็ย้อนออกแถมรอบนึงแถมข้างนึงออกไปจบละ การย้อนทำงานนี่นะฮะเสียเวลาโคตรๆและเสียน้ำมันแถม และค่าจ้างได้เท่าเดิม แต่น้ำมันเราอ่ะ อย่าลืม นะครับและความการเสียเวลา แต่เราเสียเวลาทำแค่นั้นนิดเดียว แค่นิดเดียวนะครับแล้วก็จบออกมาเลยจบ ทำกรรมแล้วก็ย้อน อีกที่หนึ่งเราบอกออกทางนี้ละ เราจะบอกทางนี้แล้วเอาออกอีกทางหนึ่งเนี้ยเพราะว่าทางนั้นเนี่ยมันจะมีอีกทางหนึ่ง เนี่ยเราก็ทำทางนั้นออกไปจบไปเลย อย่างนี้ นะครับของผมจะเป็นอย่างนี้การทำงานนะครับเราคือการพัฒนาเราก็พัฒนาไป นะเฮียนหูไปตอนนี้เราทุกวันนี้เราก็ต้องเฮียนหู ผมอยู่ในรถเนี่ยผมก็ต้อง เฮียนหูไปตัวนะครับผมทำงานไปตัวนะผมก็จะเปิดคลิป กูรูต่างๆผมจะเปิดคลิปในกูรูต่างๆฟังตลอดเลยในวิทยุนี่มีนะฮะในนี้มีวิทยุแต่บ่ฟัง แต่ผมจะดูคลิปไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ ครับผม ฟังจากไหนก็ฟังจาก <laughs> หูฟังอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับแล้วก็ฟัง เบาๆ นะครับและความคิดก็ทำไป นะครับวันนี้เราก็มาอู้ กันว่าการสะสมประสบการณ์ในการทำงานนะครับไม่ใช่ว่าการขับรถแมคโครอย่างเดียว ของผมขับรถไถขับรถทุกอย่างรถตักรถ ไอ้อย่างหมอที่มันอยู่ใน บ้านของผมนะ ผมจะขับได้ทุกอย่างรถเครนรถ ทุกอย่าง ต้องขับได้ ถ้าเขาขับมาได้เขาสามารถที่จะสอนพนักงานได้ อย่างรถเครน รถเครนผมมี ผมก็ต้องขับได้ขึ้นได้ เขาก็จะสอนเขาได้ รถตัก ตักหินตักทรายเขาก็ต้องขับให้ได้ก่อน แล้วเขาก็สอนเขาได้ รถโฟล์คลิฟต์ ตี้จะตักปูนตักได้อะหยังทุกอย่างน่ะ เฮาก็ต้องขับได้ก่อน แล้วก็เอากลับมาสอนเขา แต่แบคโฮเนี่ย ผมไม่ได้สอนคนงาน ผมอยากจะทำเองตัวนี้นะฮะ รถไถก็สอน แต่พวกเนี้ยผมมีครบหมดอะ มีครบหมดอะ แต่ว่าแบคโฮน่ะ สอนแค่คนเดียว <laughs> นะครับ คือหลาน ตอนนี้ก็ทำได้ละ ขึ้นรถลงรถได้สบาย เนี่ย ถ้าเฮาเอาใจใส่ตรงนี้นะครับ สุดยอดครับผม ก็เอาใจช่วยนะครับ ผมก็ใหม่ ถึงจะแก่แล้วก็มือใหม่นะฮะ แต่น้องๆ สมัยนี้อย่าไปประมาทเขานะครับ เก่ง เก่งมากๆ นะครับ น้องๆ สมัยนี้เก่ง แต่เอาใจช่วยครับ สู้ๆ ครับผม สู้ๆ ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องรุจิChannel รุจิChannel โอ้ย บ่หัน <laughs> รุจิChannel นะครับ แล้วก็เฟซบุ๊กตั้นไพหนาวครับผม สวัสดีครับ